ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับพามาดูบรรยากาศก่อนการลงครับ บ่อนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม นะครับ ก็อยู่ที่สมบูรณ์ฟาร์มนะครับ บ้านโนนตุนนะครับตำบลหนองหญ้าแพรกอำเภอท่าพระขอนแก่น นะครับ วันนี้รอลุ้นกันครับผม ลุ้นว่าหนึ่งละ จะมากันกี่คนในแสนห้านี้นะครับ บ่อก็จะอยู่ประมาณ ไร่กว่าครับ เกือบเกือบสองไร่แล้ว ในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ วันนี้อยู่กับ เสียตันนะครับเสียตันรถเกี่ยวครับผม แล้วก็จะมีช่อง ยูทูบเบอร์หลายๆช่องครับจะมีไทยอีสานมีเอาทิเซครับนี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ระหว่างรอทีมงานมาจวดกันครับ ปลาก็ น่าจะมี เทโพแล้วก็จะมีนิลนะครับคร่าวๆที่เห็นนะครับ ระดับน้ำนี่ยังไม่รู้ครับว่าประมาณไหน และคนก็ยังไม่การันตียังไม่ฟันธงนะครับ ต้องรอให้ครบก่อนว่าจะได้กี่คนแล้วจะหารด้วย แสนห้านะครับอาจจะอยู่ที่คนละหมื่น หมื่นสองหมื่นสามหรืออาจจะแตะถึงหมื่นห้า หรืออาจจะขยับไปกว่านั้นอีกนะครับอันนี้ ต้องรอลุ้นครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่า คนประมาณไหนแล้วก็จะลุ้นว่าแห่แรก จะขนาดไหน <laughs> กับราคานะครับ เราลุ้นว่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้า แล้วชาแรกจะเป็นยังไงครับ ขึ้นเต็มบ่อนะครับนี่ปลานิลครับดับเมี่ยมเลย นะครับปื๊ด ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ระหว่างรอทีมงานครับ ก็ถือว่าเป็นการแจ้งไว้ละกันนะครับแจ้งให้เราติดตามรอชม ความสนุกความมันในห่วงเวลาของ การหว่าน นะครับแรกๆกับราคาแพงๆนะครับซึ่ง สายแพงก็หนีไม่พ้นนะครับป๋าตันเสียตันรถเกี่ยวของเราครับ สายแพงหลักหมื่นๆนะครับ นั่งนั่งรอทีมงานครับ ปลาก็บึ๊บบ่อนรอครับรอคนถ่ายรอคนหวาน ปลาบอกอยากโดนหวานแล้ว <laughs> เอ้ยพี่น้องดูครับ เดือดเต็มบ่อ วันนี้ก็ถ่ายกันสองสามช่องอยู่ครับสนุกสนานกันอยู่บ่อไม่ใหญ่ก็ถ่ายกันสนุกครับ ผมเองก็สบายหน่อยครับ นะครับก็คือสบายไม่ต้องเดินมากครับเพราะขายังเจ็บอยู่หน่อยๆยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นี่ ปลานิลครับ ขึ้นทั่วอยู่ครับขึ้นทั่วอยู่ไซส์ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อาที่ขึ้นขึ้นนะครับอยู่ประมาณ โลครึ่งถึงสามโลสี่โล ที่มองเห็นขึ้นนะครับ รู้สึกรู้สึกว่าโซนนี้จะขึ้นหนากว่านะครับ อาจจะเพราะว่าสระมันกว้างครับ ฝั่งนี้จะกว้างกว้างกว่าครับกับครึ่งต่อครึ่งเลยครับ ดูครับ เออเฮ้ย นานนานครับนานครับ ปลาจะประมาณไหนจะอยู่ประมาณสักกี่ตัน ก็รอลุ้นครับรอลุ้น นะก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอติดตามครับอีกไม่นานนะครับ ก็ฝั่งก็จะเป็นป่าหญ้าอย่างนี้นะครับ ป่าหญ้าก็เอาที่หลังก็จะลงแพก่อนครับลงแพเสร็จฝั่งก็เก็บที่หลังครับ กับเช้าวันที่สิบสามนะครับเสาร์ที่สิบสามสิงหา หกห้านะครับ ก็คงอีกไม่นานนะครับรอทีมงานนิดๆหน่อยๆเขาจะได้สรุปว่ากี่คนนะครับผม อ่ะก็ถือว่าเป็นแจ้งข่าวนะครับรอติดตามพี่น้องนะครับ ว่า คลิปจะเด้งให้ได้ดูตอนไหนอ่า ความสนุกความมันที่ เราจะได้จวดจวดกันจวดจวดกันครับ กับหลากหลายช่องยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาไกลนิดนึงครับประมาณเบ็ดเสร็จก็สองร้อยกว่าโลครับ จากสุรินทร์จากสุรินทร์นะครับ จะถ่ายทอดไป ทางฝั่งกัมพูเชีย <laughs> เอาบ้านผมอยู่ติดเขมรเนาะ ยิงตรงไปทางกัมพูชาครับ อ๋อไม่ซ้อมครับพูดจริงครับพูดจริงครับผม <laughs> น้องอาวทิศเซครับอาวทิศเซครับ นะครับบินตรงมาจากลาวแล้วครับผมลาวนะครับ ช่วงนี้อาวทิศเซจะท่องลาวนะครับเข้าไปติดตามไปชมกันได้ครับ <laughs> เออเพราะว่าเดี๋ยวให้เขานำทางไปก่อนถ้าเจออะไรดีๆขาวๆเดี๋ยวผมค่อยตามไปครับผม <laughs> <laughs> แล้วก็ไทยอีสานนะครับอ่าสองช่องพี่น้องนะครับ นี่ อ่า ผมผมเห็นคนนำทางแล้วครับ จะไปลาว อ่าให้เขาเบิกทางครับเจออะไรดีผมค่อยตามครับ ผม ถ้าไม่ดีผมไม่ตามครับ <laughs> อ๋อมีดีมีดีโอเค เอาที่ใจว่ามีดีครับ มีดี อ่าแล้วพี่น้องเตรียมตังค์ก่อนครับ จะไปลาวแล้วครับ <laughs> เออ อ่ะก็รอติดตามครับผม สนุกมันแน่นอนครับ ทุกช่อง ตอนนี้ก็ยืนคุยเก็บบรรยากาศแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ ไปไหนมาไหนเจออะไรถ่ายที่ไหน นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อ่ะ อ่ะรอติดตามนะครับ รอติดตาม เดี๋ยวคลิปจะมีให้ดูแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านิดหน่อยนะครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมรอติดตามฉบับเต็มกันนะครับ สวัสดีครับ